ฮือฮาสูตรเด็ดตามั่ง ล่าสุดสมหวังต่อเนื่อง งวดนี้ไม่ผิดหวังจัดให้เน้นๆ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 2566 แน่นอนค่ะสำหรับในงวดนี้ชุดนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะตาสมหวังมาแล้วไม่น้อยกว่า 48 งวด โดยเฉพาะในงวดล่าสุด ตาสมหวังเลข0เต็มเหนี่ยว และมาในวันนี้สำหรับงวดที่จะถึงนี้ก็ไม่ผิดหวัง ตาจัดให้เน้นๆชัดๆจัดไปจ้า เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามป้าป๊ะมาตลอดหรือเป็นแฟนคลับตามั่ง ก็คงไม่สงสัยว่าตามั่งคือใคร เพราะตามั่งก็คือเพื่อนในห้องป้าป๊ะพารวย ที่คอยติดตามและให้แนวทางเลขเด็ดกับพวกเราในทุกๆงวด และที่สำคัญตลอด 65 งวดล่าสุด ต้องมีเลขเข้าอย่างน้อย 1 ตัวเกือบทุกงวด อาทิเช่นในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 66 ซึ่งถือว่าปังมาก เพราะจากชุดเลขตัวเดียวที่ตาเน้น 7 รอง 5 ส่งผลให้ตาถูกเลข 7 ตัวเดียวเกือบล้านบาท ถัดมาในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 ที่จากสูตรที่ตาเผยและตาจับคู่ให้ ก็เข้า 72 เต็มเหนี่ยว รวมทั้งชุดเลขตัวเดียวที่ตาเน้น 0 กับ 2 ก็เข้า 2 จริงๆ ถัดมาในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66 ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะจากสูตรทั้งสองที่ตาเผย ก็เข้าทั้งเลข 0 1 5 และ 6 แต่ว่าไปแล้วก็น่าเสียดายสุดๆค่ะ เพราะจากชุดเน้นที่ตาจับคู่ให้ถือว่าหลุดไปอย่างน่าเสียดาย แต่ถึงอย่างไรก็ตามตาก็ยังคงเฮลั่น จากชุดวิ่งที่ตาฟันธง 2 กับ 5 ซึ่งก็เข้า 5 จริงๆ ต่อเนื่องความแม่นในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 ถือว่าไม่ธรรมดาเช่นกัน เพราะจากสูตรบนที่ตาเผย 0 1 2 ก็เข้า 0 ตรงๆ รวมทั้งสูตรล่าง 2 3 4 ที่ตาจัดให้ก็เข้า 2 เช่นกัน และที่สำคัญชุดเลขตัวเดียวที่ตาจัดให้ลอง 9 เน้น 0 ก็เข้า 0 ในหลักหน่วยของชุด 3 ตัวบน แน่นอนค่ะถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ที่จะถึงนี้ ตาก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะจากสูตรบน 2 สูตรที่ตาเผย ตาเน้นชัดๆว่า ชุดบนสูตรแรก 789 มาแน่นอน 1 ตัว สูตร 2 0 1 2 มาแน่นอน 1 ตัว ดังนั้นงวดนี้ใครชอบก็จัดไป 80 81 82 วิ่ง 7 เน้น 8 ส่วนชุดล่างที่ตาจัดให้เน้น 05 รอง 709 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ท่านใดชอบก็จัดกันไปไม่ชอบก็ผ่าน เพราะเอาจริงๆแล้วตาเน้นย้ำเสมอว่ามีผิดมีถูก แต่สูตรตาได้มาตามนี้ สุดท้ายนี้ป้าป๊ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตามั่ง ที่กรุณาแบ่งปันแนวทางดีๆให้กับพวกเราทุกคน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ